สวัสดีค่ะ วันนี้พี่กาญจน์ขอแนะนำขนมอร่อยๆไว้ทำทานกันที่บ้านนะ อันนี้ก็คือคุกกี้สิงคโปร์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบและเครื่องปรุงนะคะ ที่พี่กาญจน์ได้จัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว เพื่อไม่การเสียเวลาในการรับชมคลิปของเพื่อนๆ แล้วก็มีสูตรและรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วค่ะ แป้งอเนกประสงค์นะคะ 200 กรัมค่ะ ตามด้วยนะคะ แป้งมันสำปะหลังนะคะ ประมาณ 30 กรัมค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นน้ำตาลไอซิ่งนะคะ 60 กรัมค่ะ ยี่ห้อไหนก็ใช้ได้นะคะเพื่อนๆ น้ำมันรำข้าวนะคะ 3 ช้อนชาค่ะ แล้วก็เกลือป่นนะคะ ประมาณ1ครึ่งช้อนชานะคะ อันนี้นะคะเป็นเนยเค็มนะคะ ประมาณ 140 กรัมค่ะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์คั่วบด 100 กรัมนะคะ แล้วก็ซีกๆเราก็กะเอานะคะ ว่าเดี๋ยวเวลาเราปั้นโดออกมาแล้วจะได้กี่ลูกนะคะ เดี๋ยวเรากดพิมพ์ก่อน อันนี้ก็เราแกะเป็นซีกๆเรียบร้อยแล้วนะคะ เครื่องปรุงแล้วก็วัตถุดิบสำหรับที่จะทำคุกกี้สิงคโปร์ของเราก็ครบเรียบร้อยแล้ว จัดการเลยค่ะ เอาแป้งอเนกประสงค์นะคะ ตามด้วยแป้งมันสำปะหลัง แล้วก็น้ำตาลไอซิ่ง อันนี้นะคะเพื่อนๆก็ใช้ช้อนคนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เพื่อนๆจะใช้เป็นแบบว่าใช้วิธีร่อนรวมกันก็ได้นะคะแล้วแต่สะดวกเลย อันนี้พี่กาญจน์คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วเดี๋ยวพี่กาญจน์ก็จะพักไว้ก่อนนะคะ ต่อมาค่ะ อันนี้นะคะเป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์บด เราก็ใส่เกลือค่ะ แล้วก็ผสมรวมกันเช่นกันค่ะเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวเราก็พักเอาไว้เนาะ พยายามคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ พักไว้ก่อนค่ะ ต่อมาค่ะ เนยค่ะ อันนี้ไม่ใช้เนยละลายนะ เป็นเนยที่แบบว่าให้เขาอ่อนตัว พอที่เราจะใช้คนผสมได้ เราก็ใช้ตะกร้อมือนะคะ ตีเนยสักนิดสักหน่อยให้เขากระจายตัวนะ จะลักษณะของเนยเนี่ยจะไม่ละลายนะคะเพื่อนๆให้เขาแค่อ่อนตัวแล้วก็ใส่น้ำมันรำข้าวลงไปผสมต่อได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ เราก็ใส่ เม็ดมะม่วงหิมพานต์คั่ว บดของเราเนี่ยที่เราผสมกับเกลือนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากับเนยค่ะ ใช้ตะกร้อมือนะคะ ผสมให้เข้ากันค่ะ อันนี้เป็นส่วนของถั่ว เม็ดมะม่วงหิมพานต์บด เพื่อนๆจะใช้เป็นถั่วก็ได้นะ ถั่วบดก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาส่วนผสมที่เป็นส่วนผสมของแป้งที่เราคลุกเคล้าไว้เมื่อครู่นะคะ มาผสมรวมกันค่ะ ใช้ตะกร้อมือนะคะ ค่อยๆตะล่อมนะคะ ถ้าทำเร็วเกินไปหรือทำแรงเกินไปเดี๋ยวก็จะฟุ้งเนาะ ต่อมานะคะ เราก็ใช้ไม้พายนะ ค่อยตะล่อมอีกรอบนึง เดี๋ยวพี่การจะใส่ถุงมือนะคะ แล้วก็ผสมรวมกันอีกหนึ่งรอบ เพื่อที่จะทำเป็นโด อันนี้คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนเนาะ ใช้เราไม่ต้องนวดนานนะเพื่อนๆแค่พอให้เขารวมกันจับกันเป็นก้อนก็ใช้ได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วพอเป็นโดนะคะ เราก็ใช้พลาสติกแรปไว้ค่ะ แล้วก็เข้าตู้เย็นไว้สักประมาณ 20 นาทีค่ะเพื่อนๆ ให้เขาเซ็ตตัวก่อนสักครู่นะคะ เราไปใส่ตู้เย็นไว้ ต่อมาค่ะ การใช้ไข่แดงนะคะ เราก็ใส่เกลือสักหยิบมือนึง ตามด้วยวานิลานะคะ สัก1ช้อนชาค่ะ กะดูนะ ไข่ไก่นี่สามารถเพิ่มได้นะ ถ้าเพื่อนๆไม่พอจะใส่2ฟองก็ได้ เราก็ใช้แป้งนะคะ ผสมให้เข้ากันค่ะ เพื่อที่เดี๋ยวเราจะเอามา ทา ตัวคุกกี้สิงคโปร์ของเรานะ อันนี้ได้เวลาแล้ว เพื่อนๆก็จัดการเลยค่ะ โรยแป้งสักนิดสักหน่อยจะได้ไม่ติดเนาะ แล้วก็เอาโดคุกกี้ของเรานะคะ ออกจากแรป จัดการเลยค่ะ อันนี้เป็น ไม้สำหรับกดคุกกี้นะคะ เพื่อนๆมีแบบไหนก็กดได้หมดนะคะ อันนี้ พี่การมีแบบนี้ก็ใช้แบบนี้ ถ้าอันไหนติดเราก็ใช้แป้งโรยนะคะ เพื่อนๆสามารถใช้แป้งโรยได้ อันนี้พิมพ์นะคะ เป็นพิมพ์คุกกี้สิงคโปร์ของพี่การ เพื่อนๆมีแบบไหนใช้ได้เลยค่ะ จะเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้แล้วแต่ ความหนาบางก็แล้วแต่เราชอบได้เลยค่ะ แต่ว่าถ้าหนาเกินไป เวลาเราอบมันก็ใช้เวลานานเนาะ พี่กันก็กดตัวอย่างให้ดูสัก2อันนะ นี่จะลักษณะประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆ ก็กำลังคำนะคะ พอดีคำเนาะ เดี๋ยวพี่การก็จะเอาไปใส่ถาดนะ แล้วก็ทาด้วยไข่แดงที่เราผสมไว้เมื่อครู่นะคะ เราทาให้ครบทุกอันเนาะ แล้วเราก็วางด้วย เม็ดมะม่วงหิมพานต์ที่เป็นซีกเนาะ พอดี พี่การของพี่การเนี่ย เม็ดมะม่วงเขาเม็ดใหญ่ พี่การ ก็เลยต้อง เอาครึ่งเดียว <laughs> ใหญ่เกินพิมพ์ ดูแล้วไม่สวยมันล้นเลยอะ เสร็จแล้วก็เข้า เราทาไข่แดงอีกรอบหนึ่งแล้วเราก็เข้า ตู้อบนะคะ จะใช้ไฟบนล่างนะคะ 160 องศาประมาณ 15-18 นาที ก็นำออกจากเตาอบได้เลยค่ะเพื่อนๆ หอมอร่อยน่าทาน ทำกินก็ได้ ทำขายก็รวยค่ะเพื่อนๆค่ะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ คุกกี้สิงคโปร์ของพี่การ น่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะ ยามว่างอย่าลืมไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ